ใครชอบกินสายไหม ตามมาทางนี้เลยนะครับ วันนี้ซีน่าจะพามากดตู้สายไหมกันนะครับ มีให้เลือกหลายรูปเลยครับ ราคามีตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ วันนี้ซีน่าจะเลือกเป็นสายไหมเรนโบว์หกสิบ บาทครับ วิธีง่ายมากเลยครับ กดใส่กากาแล้วกดจ่ายเลยนะครับ สามารถสแกนจ่ายหรือว่าจ่ายเงินสดก็ได้นะครับ จ่ายตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการทำกันเลยนะครับ ระหว่างทำก็มีเพลงด้วยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ตู้นี้อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสอง ติดกับร้านไอสตูดิโอนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ อันใหญ่มากเลยครับ ยืนได้หลายคนเลย กินหอมผลไม้มากเลยครับ ใครอยากฟินแบบซีน่ามากันได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อร่อยมากเลยครับ